สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการมันทันสมัยนะคะ วันนี้ก็เราก็จะไปล้วงความลับรักแรกพบนะคะ
รักครั้งแรกของคุณตอนอายุเท่าไหร่คะ
ยังไม่มีความรักครับ
สิบสองค่ะ
ปหกค่ะ
สิบสามค่ะ
สิบสามค่ะ
สิบสี่ปี
สิบห้าค่ะ
สิบสี่ค่ะ
สิบสี่ครับ
สิบสามปีค่ะ
สิบสามปีค่ะ
สิบสองปี
สิบสี่ปี
สิบสี่ปีค่ะ
คุณมีประสบการณ์กับรักครั้งแรกยังไงคะ
อ่าผมรู้สึกว่ารักครั้งแรกนี่เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ มีความรู้สึกดีๆมากมายครับผม
ก็ดีค่ะ
ก็ดี
อกหักค่ะ ก็เป็นได้แค่พี่น้องค่ะ
ทำให้รู้ว่าแบบนกไม่ได้มีแค่บนฟ้า
ดีใจ
ก็ดีครับก็รู้สึกดีครับ
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
ก็ดีค่ะ
ก็ดีค่ะ
ก็ไม่ค่อยดี
ก็ดีค่ะ
คุณสมหวังกับรักครั้งแรกไหมคะ
ไม่เคยมีความรักครับ
ไม่ค่ะเพราะรักเขาข้างเดียว
ไม่สมหวังค่ะ เพราะเขาคิดกับเราแค่เพื่อน
สมหวังค่ะ
ค่ะ สมหวัง
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
ก็ไม่สมค่อยสมหวังเท่าไหร่ครับ
ก็ระยะเวลาถึงสองปีค่อยสมหวัง
ไม่เท่าไหร่ค่ะ
สมหวัง
ไม่ค่ะ สมหวัง
สมหวังค่ะ เพราะว่ามันเป็นรักที่ดีค่ะ
ด็อกเด็ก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 กระต่าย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 ด็อกเด็ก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 กระต่าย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 ด็อกเด็ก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